จ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเศรษฐีหมื่นล้าน ค่ะนะ คือตอนนี้ก็ผักเราได้ทำการเหี่ยวหมดแล้ว เพราะมันหนาว เหลือแต่บรอกโคลียังสดชื่น สดชื่นค่ะนะ เราก็ทำการเก็บแล้วนะคะ กะหล่ำวันนี้ก็จะเอาไป โอ้ยแม่ คั้นส้มจักหัว มีหนอนไหมเนาะ เดี๋ยวค่อยแกะออกแล้วนะคะ ตัดไปแล้วหัวหนึ่ง ชึบ หนาวและผักก็เลยเริ่มกลับบ้านเก่าหมดแล้ว ปล่อยเขา ให้เขาไปสู่สุคติพะนะ <laughs> อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ของเขาปลูกงามๆ โอ้ พ่อใหญ่ถอนหมดแล้ว ดูบรอกโคลี ว่าจะมาขุดแล้วก็ใส่กระถาง เราจะเอาฟินอกกี้จักหัววันนี้ หัวใหญ่แท้เลย นี่นะคะ ฟินอกกี้ของเรา โอ้ ดึงไม่ขึ้นเลย หัวใหญ่ เอาไปทำส้มตำ นี่ โอ้ ให้เขาตายให้ตายหมดแล้ว กินหมดยังคุณหนู เรียบร้อย ทั้งวิตามินทั้งผัก <laughs> วิตามินก็กิน ผักก็กิน จัดไปค่ะคุณหนู กระเทียมกินไหม อ๋อ นึกว่ากินกระเทียม เป็นรู อันนี้เราคุมต้นมะเขือพวง ชึบ คุม คุม คุ้ม คุ้ม ขุมพะนะ คุมหรือไม่คุมก็ไม่รู้นะ ทำเป็นอย่างนี้ โอ้ย เย็น แล้วก็ออกมาเก็บผัก มาเอาบรอกโคลีนะคะวันนี้ ต้นนี้ตัดไปแล้วเรายังกินได้อยู่นะคะ เขาก็ขึ้นดอกขึ้นยอดอย่างเงี้ย ก็ไปผัดแทนคะน้าได้ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาก็แตกยอดแตกอะไรออก ส่วนผักพวกนี้จะกินต่อไม่ได้ มีหัวเดียวแล้วก็ขุดทิ้ง นี่เราก็คุมพริกนะคะ ลองคุมดู เห็นต้นมันเขียวๆ ก็เลยคุมดูเป็นยังไง <laughs> ไม่รู้จะรอดไหมนะ วันนี้เราก็มากะหล่ำกับบรอกโคลีนะคะ กลับบ้าน นี่ก็เอาไปแล้วหัวหนึ่ง ก็สวรรคตแล้วต้นเขา <laughs> แล้วเราก็จะให้กระเทียมขึ้น อันนี้ก็เชย มีแต่ นี่ดอกหนึ่ง วันนั้นเอาไปผัดแล้วนะคะ แซ่บ ดูแล้วหนอนอยู่ในนี้แน่ๆ เดี๋ยว ไม่กล้าอยู่ใกล้ เดี๋ยวก่อน ก็จะมาเอาบรอกโคลีนะคะ หัวนี้ หนึ่ง สอง ได้สามต้น บรอกโคลีกลับบ้านสามต้น ปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ใส่ฝุ่นใส่อะไรเลยวันนี้ รอบนี้นะ ปลูกแบบธรรมชาติรอบนี้ โอ้ย เหยียบ นี่หัวอีกต้นหนึ่งนะคะ บรอกโคลีได้สอง สาม ทุกปีจะเอาไปฝากแม่สามี ปีนี้ผักไม่งาม ยายก็ไม่อยู่บ้านปีนี้ สรุปแล้วอันนี้ไม่ห่อเลยนะคะ ไม่ห่อเลย แล้วจะกินอะไร มันไม่ห่อเข้านะ จะกินอะไรเนี่ย โอ้ย นี่อาการของผักเหี่ยว ผักหนาวก็จะนอนอย่างนี้ <laughs> เราก็จะเอากะหล่ำกลับบ้าน เพราะว่าหมดอายุขัยของเขาแล้ว ได้หัวหนึ่ง ปล่อยไว้นานๆ ก็จะขมนะคะ ปล่อยไว้นานๆ มันก็จะขม ชึบ ได้แล้วนี่ ยังไง อันนี้กินดิบไม่อร่อย แต่ผัดนี่อร่อยมาก มาส่องไอ้ผักอะไรนะ อะไรอะ สีม่วงอะ บรอกโคลีสีม่วง แวบ เออ ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ กะหล่ำม่วงเหรอ นี่ ดูความงามของนาง ถ่ายรูปเธอเลย มันมีหกต้น ได้แค่นี้นะ ปลูกอย่างละหกหก กล่องซื้อมากล่องหนึ่งมีหกต้นนี่นะคะ อีกสอง สีม่วง สีส้ม ต้นนี้ล่ะ ไม่ออกดอก นู่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอดีละ ใช่ๆ ปลูกหกต้น สีม่วงกินอร่อย นี่ เขาซ่อนปิดดอกเขาไว้เนาะ นี่ เป็นอย่างนี้ เราก็จะมาเอาผักกลับบ้านแล้ววันนี้ บายบายนะคะ ใบยอดแมงลักก็ต้องรื้อสวน มันไม่แก่เลยดอกมัน ไม่ได้ ดีนะที่มีเม็ดปีที่แล้ว ตอนนี้ก็จะแตะต้องอะไรไม่ได้ ถ้าเราแตะเขาก็จะตายหน้าหนาว เราคือปล่อยเขานอนก่อน ปล่อยเขานอนก่อนนะคะ หน้าหนาวผักเผือกจะแตะต้องไม่ได้ เราก็จะเก็บกะหล่ำแล้วก็บรอกโคลีก็จะกลับบ้านนะคะวันนี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถั่วลันเตาเราก็จะเป็นตามสภาพนี้นะคะ <laughs> เหลือคุณหนูกินก็จะกระหล่อมกระแหลมกระหล่อมกระแหลมอย่างนี้ ไป อันไหนรอดก็กินนะ นี่เราก็จะมาเอาหัวฟินอกกี้ไปตำนะ หัวใหญ่ๆ นี่นะคะ หัวนี่ ได้ต้นหนึ่ง ไปละเด้อบาดนี้ ผักก็กลับบ้านหมดแล้วผัก บ๊ายบายจ้าคุณผัก <laughs> บ๊ายบาย